สวัสดีครับ ตู่คนบ้านโนนครับ มื้อนี้เลิกงานมาค่ำหน่อยเด้อครับพี่น้อง ได้ไก่มาครับ โหระพาครับ แล้วก็ตำแจ่ว บนตำแจ่วดอกพี่น้องตำพริกกระเทียมไว้ครับ ไปพี่น้องมื้อนี้ เมนูหยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไปเลยครับพี่น้อง จวด รอมันฮ้อนก่อนเด้อครับแต่บ่าวตู่ก็ใส่น้ำมันจนฮ้อนแล้วล่ะครับ พริก พริกกระเทียมใส่ลงไปแล้วครับพี่น้อง คนจนกินกระเทียมกินพริกนี่หอมได้ที่แล้วครับพี่น้องเด้อ จัดลงไปไก่ครับไก่ที่สับมาเรียบร้อยแล้วครับ ไก่บ้านเด้อครับเด้อสับมาเรียบร้อยแล้ว ผัดครับ ตามมะนาวนิดนึงครับอ่า ปิดฝา ครับ ใส่ไปเลย
ชูรสเด้ค่ะ
อย่างแล้วครับพี่น้องเด้อ ใส่น้ำปลา น้ำตาล ผู้ใดบ่มักกินหวานก็บ่ต้องใส่หลายเด้อครับ น้ำมันหอยครับ กาวเด้อครับพี่น้อง ตามด้วยโหระพาใส่ลงไปเลย นี่ให้ไล่มันอยู่ตรงนี้ครับ โหระพาแล้วก็นี่ โอ้ย ไก่กระโดด <laughs> ไก่กระโดดไปหาตากล้อง
โอ้ยมันบ่เย็นเลย
<laughs> ได้กินก็รู้แล้วครับ แซ่บ ปิดไฟ เรียบร้อย ครับ หลังจากที่ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ผัดไก่บ้านโหระพาได้ครับเด้อ ครับ กินกับข้าวร้อนๆครับ รอบดึกครับพี่น้อง ผักน้ำครับ <coughs> มีผัก ข้าวร้อนๆครับพี่น้อง นี่มื้อนี้บ่าวตู่กิน ข้าวสวยนะครับ โอ้ เนี่ย มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ผัดเผ็ดไก่บ้านโหระพาแต่บ่เผ็ดหรอกครับ <laughs> สวัสดีครับ ตู่คนบ้านโนนครับ มาพี่น้องได้เวลากิน ผัดไก่บ้าน แซ่บๆเด้อพี่น้อง รอครับพี่น้อง ไก่บ้านโหระพาได้ครับรสบ่จัด รสบ่เผ็ดครับ แต่ว่าได้ความกลมกล่อมของ โหระพา อ๋อข้างนอกคอ ลูกโดดครับพี่น้อง อืม ใกล้เทศกาลมันลอยกระทงกันมามันไหนก็โอ้ยคิดถึงเนาะ คนบ่มีครูเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย คนมีครูก็ ชิวๆ <coughs> คนบ่มีครูนี่ก็โอ้ยไปลอยกับไผเนาะพี่น้อง บ่ต้องห่วงครับผู้ใดบ่มีครูมาลอยกับบ่าวตู่ครับเดี๋ยวบ่าวตู่พาไปลอย ไปลอยแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวตู่ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวตู่สิเบิ่งว่า สิมีหยังให้พี่น้องได้ เบิ่งได้พี่น้องได้ติดตามคลิปนี้ก็ร่ำรวยๆสุขสุขคนนะครับเด้อ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์คนครับ สวัสดีครับ